อ่ะ สวัสดีครับผมไม่ได้นะครับทำไมสักครั้งแล้วแกแล้วแกแล้วข้าวจี้แกแก
ไปหยิบมากินเร็ว อยากกินแล้ว
ขอจับต้าอู่ก่อนนะครับ
เฮ้ยของกิน รสอะไรอ่ะรสใหม่อ่ะ ต้องอร่อยแน่ๆเลยดูจากหน้าปกแล้ว อย่าตัดสินขนมที่หน้าปกแค่มีตัว
เนี่ย
X 2ตัวก็เท่แล้วข้างในจะเท่ขนาดไหน
เกี่ยวเหี้ยแล้ว
ไม่เกี่ยว
แล้วมึงคิดว่ารส sea salt เอ้ยไม่ใช่ปาปริก้าเหรอนะ
ไม่
เคยกินปาปริก้ายัง
ไม่
ไม่กูว่า sea salt มันได้เหรอ
แต่กูว่า sea salt แซ่บอยู่
แต่ก็แพงอ่ะถ้าเที่ยวแบบที่มันมีอยู่ในตลาดอ่ะ
จริงความจริงแล้วเขาขายให้กูในราคา
มึงคิดว่าเปิดมาจะเจอน้องเอวา
ก็เจอ สุ่มไงเจอน้องเอวา
NTR เลยไหม
มึงคิดว่า
เด็ดดีเด็ดดีอย่าทำอย่างนี้
กลิ่นแม่งเหมือนเลเลยอะ
ไหนลอง มันเลยอ่ะ ขอลองชิมหน่อย
เฮ้ยอาหารแห่งยุค
ถุงมันเล็กอยู่นะเอ้ยแค่ถุงมีแค่นี้เองเหรอถุง
ชิ้นแม่งแตกเลย
โอ้ให้มาเยอะมาก
เยอะ
เฮ้ย เอ้ยมึงมากินแล้วอ่ะมึงรีวิวด้วย มึงเห็นไหม เห็นไหม ไม่รู้
ถุงเท่าไหร่
สี่ซื้อมา40
แล้วไอ้ที่แบบถ้าเขาขายปกติขายเท่าไหร่
ก็40ป่ะ
30ป่ะ
30เหรอ
สาม
รสชาติเหมือนข้าวผัดเมื่อวันจันทร์ ไม่เมื่อวันพุธที่มึงผัดอ่ะ
เอ้ยน้อยว่ะ
หมดแล้วเหรอ
นิดเดียวเลยอะ
ไอ้อะไรอ่ะรสอะไรอ่ะ
รส sour cream cheese
โอ้โห เลรสชาติเข้มข้นกว่า
อืมไม่รักษาโรคไตอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือแบบอยากให้แบบคนโซเดียมน้อย healthy healthy
โซเดียมเท่าไหร่วะ
ไม่กูว่า
คำพูดคุ้นจัดเลยรักษาโรคไตเนี่ยไอ้เหี้ยคุ้นมากเลย
140 กรัม
อ๋อกรัมก็เยอะนะ
อากาศ170 กรัม
เหมือนเลห่อ10 บาทอ่ะเอ้ยเหมือนห่อ20 บาทอ่ะ
เออเหมือนห่อ20 บาทแต่ไม่น้อยกว่าน้อย
น้อยน้อยด้วยอ่ะ
มันควร15
กูรู้สึกว่ามันเฉยๆอะ
ซื้อเลดีกว่า
เขาใช้น้ำมันรำข้าวด้วยเหรอ
เลยก็ใช้น้ำมันรำข้าวปะ
รสชาติเหมือนครูม.2นะชื่ออะไรวะเป็นสิริวะ
ฮะครูมสองเหี้ย
ไม่อร่อยเลย หนังเหี่ยวๆก็เคี้ยวไม่ยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงแดกเขาเหรอ
กูว่า มันอร่อยแค่กลิ่นว่ะ
กลิ่นกูก็ว่าเหมือนเลยอ่ะ
กลิ่นมันก็ใช้ได้อะ
เฮ้ยทำไมต้องเปรี้ยวเลยวะนะ
เออ
ไม่ดิกูพูดตรงๆนะ
กูว่ากลิ่นมันเหมือนไมสแน็ค
มันคือ ไอ้เหี้ยสัมผัสรสเอ้ยสัมผัสเหมือนเลแต่กลิ่นเหมือนปิงเกิล
ไม่เพราะว่าแผ่นมันแน่นกว่าเลยผมว่านะรสชาติมันเหมือนมันฝรั่งใส่น้ำ
ใช่ไหม
แผ่นมันแน่นกว่าแต่รสชาติยังไม่เข้ม
มึงต้องเทแบบ My Mate Nate อะแบบ
รสชาติก็อร่อยนะแบบ
ผมไม่เน้นนะคือ
ยังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่
อร่อยกินไปเยอะเลย
ไม่ถ้าได้กินขนมมาไปกินแครกเกอร์ดีกว่า
ที่ไหน
เจเลอร์วันนี้
จำหน่ายโดย NTB International มึงคิดว่าเมาส์กับ MYSNAXX อันไหนอร่อยกว่ากัน
ไม่อร่อยเลยอันนี้
เมาส์คืออะไรอ่ะ
ปลา
ว่ามันฝรั่งเลยมันแชชิ้นมันหนากว่าอันนี้มันแม่งบางแบบเห็นทะลุแสงเลย
กูว่ามันคือแบบเนื้อสัมผัสคล้ายๆเลแต่แบบ กลิ่นมันปิงเกิลอ่ะ get ปะ ไอ้กลิ่นปิงเกิลรส sour cream อ่ะ
เหมือน sour cream กับรสพิซซ่ากูว่าราคาเนี้ยเอาไปซื้อ
คุ้ม
Pringles ดีกว่า
ทำไมไมเมดเนสไม่ทำเป็นแบบ รสชาติไมเมดเนสแบบไมเมดเนสอ่ะไม่อร่อยเลยแถมมีตาออยอีกกูไม่ชอบอ่ะ
ก็ไม่ได้ทำ มันก็หมายถึงมัน คือเหี้ยแล้วแต่พิซซ่าออยจิต
ไม่มันไม่สวยอ่ะตาออย
ว่าซันสูมันไอเนี่ยนะ เอาจริงกูว่ามันก็คุ้มอยู่
ใส่ไปน้ำเหี้ยแล้วกูเห็นหลายร้านแหละ
คือปกติคือมึงกินแบบ
กูเห็นคนกินเต็มเลยอะ
ไม่คือกูก็เลือกไงแบบไอ้เหี้ยออย
ไม่เด็ก
ยี่ห้ออะไรมันติดไม่สวยเลยยี่ห้อ จะติดทำเหี้ยอะไรว่างเหรออะไร มันสดเกินอ่ะ
กูหาไม่เจอมันหายไปไหน
เอายอนนะ
หาพ่อ
หาพ่อด้วยโอ้
ไม่ทำ
อร่อยอะครับอร่อย
ได้
ตัดออกตัดออก
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้ข้อมูลที่กูหาเจอเมื่อคืนคือเหี้ยอะไรกูฝันแล้วกูฝันว่ากูอ่านหนังสืออย่างเงี้ยหรอ
กูฝันว่ากูทำข้อสอบเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นความฝันก็ได้
ไอ้เหี้ยคือ
รีวิวไหมรีวิว
จะหมดแล้วเหรอ
เออกูว่าน้อย
กูบอกแล้วมันน้อยเหี้ยมัน
เคยกิน
อันนี้แม่ง บอกว่าคนแบ่งกินสองครั้งแต่ว่าครั้งเดียวกินก็หมดแล้ว Pringles มันแบบ
เคยกินสองครั้ง
แบ่ง
แบ่งกินสองครั้ง
ที่แล้ว
Pringles มันรู้สึกว่ามันยัง
คือปริมาณเท่าเลอ่ะไอ้เหี้ย
เหมือนเลถุง20อ่ะ
มันปริมาณเท่าเลถุง20อ่ะแต่ไม่ขาย30อ่ะ
แล้วคนที่เขาพิมพ์เม้นใต้เม้นแบบ
อร่อยที่สุด
ว่าไงครับ
งั้นอ่ะ มันจะบุ้นแก้แล้วมันจะบุ้น
เฉยๆปะ ว่ามัน
น่าจะไม่อร่อยเพราะกูไม่ได้กดติดตามเขา
เป็นไปได้
ไม่เหมือนกันเลย
เออไอ้เหี้ยงั้นกูก็ไม่อร่อยเหมือนกันละ
ไม่ได้เป็นติ่งอะไรแบบนี้ก็เลยไม่อร่อย
ไม่ใช่ติ่งไมเมดเลสโทษที
จบแล้ว กูที่ติดต้องไอ้เหี้ย
ติดกล้องช่องไมเมดเลส
ไม่กูติดต้อง
อยากโดนยึด
เสียดายอ่ะไม่ยอมแบ่งข้าวให้กูกิน
ถ้ากูถ่ายคลิปแล้วติด
ไม่รู้
เซนเซอร์หน้าเดี๋ยวโดน ABA หรอเดี๋ยวโดน
ก็ไม่จำเป็นก็ได้มั้ง
ABA นะ
มันไม่ได้อยากเปิดเผยตัวตนใช่ไหม
ตารางการผันวรรณยุกต์หลอนเสียงกลางสูงต่ำจำไปทำเหี้ยอะไรวะคือผันโหดอยู่แล้ว
ครับเด็กจุฬาก็ขออนุญาตให้คะแนนให้4 พอ
ปิงเกิลเต็ม10
ตามหน้าเป็นเรื่องตั้ง
ไม่ดิ ปิงเกิลหาร2เต็ม10
แต่ว่าอะไรวะนี่ก็หาของได้ที่
ปริมาณ
รสชาติให้5เต็ม10ปริมาณให้2เต็ม10
คนขายให้10 เต็ม 10
อะไรนั่งเรียนนะ
คนขายขอให้7พอเหลือเศษนิดนึงอ่ะ
คนขาย x บวก10หารเอ้ยหาร10
อยากรีวิวไหมครับ
รสอะไรวะ sour cream
รส sour cream cheese
ขออีกนิด
มันโคตรโง่เลย เจ็บเฮ้ยมึงมีแต่เตะมึงก็ยังกินอีกเหรอ
ตอนกลางคุณใส่อะไรเนี่ย
เอาจริงผมไม่แย่เว้ยแต่ประเด็นคือกูไม่มีกรอบๆให้แดกอะ
มึงรู้ว่ารสชาติกรอบอยู่ในเกิลเลย
รีวิว รสชาติ เนี่ยกรอบ
ตลก อร่อยอร่อยอยู่แต่ค่อยนะ
ๆแต่กูว่าแพงไป 40 อ่ะ
อะไร
40เลยเหรอวะ
แต่มันไม่น่าออกนะอ่านไปผ่านอ่ะ
ไอ้เหี้ยราคาโรงเรียนไอ้ข้างหน้ามันบูธราคา
ถ้า ไมเม
แล้ว
ไอ้เหี้ย
เนสขาย 30 อ่ะ
มันจะออกก็แปลกแล้วเนี่ยอันนี้ออก
ไม่
ปริมาณมันเหมือนเลย 20 บาท
ไอ้เหี้ยกูให้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แต่แม่งไอ้ร้านแปะแม่งบูธราคาเป็น40 เลยเหี้ยถุงโคตรแพง
อันนี้ออก อันนี้อาจจะออก
จำไม่ใช่แบบก็ได้40แพงด้วยกูไม่กรอบดีอะ
อืม หมดแล้วนะจริงๆนะ
สิ่งที่อร่อยที่สุดคือถุง
อย่าลืมกดติดตาม
อะไรนะอะไรอร่อยสุดนะ กูว่านะมัน
MYSNAXX อูเย่เย่ MYSNAXX
โอ ค่า R
มันฝรั่งทอดที่โคตรอร่อย
R&D มั้ง
มันคือค่าอะไรวะที่แบบ
เพลง MYSNAXX ความ
แพง
ควรบริโภคแต่น้อยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
ไอ้เหี้ยบริโภคแต่น้อยนี่ไงเขาให้บริการเพื่อสุขภาพเนี่ย
ฝาก
อ๋อ
โอ้โหเนี่ยไม้เป็นนี้ซ่อนแนวคิดอะไรบางอย่างอยู่
ถ้าอย่างนี้ทำไมทุกคนบนโลกทำไมผู้ผลิตทุกคนบนโลกเขาไม่อ้างคำนี้ให้หมดเลยวะ
โง่
เออว่ะไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ขายถุงละ5 บาท
ไอ้เหี้ยถามจริงใครอยากรักษาสุขภาพ เขาขายคนไม่ออกกำลังกาย
เออ คนที่
ไม่แล้วทำไมเขาไม่แบบทำเป็นถุงละ5 บาทเอามาขายแบบถุงมันมี5 แผ่นเนี่ย
โอ้พ่อมึง
กูว่ากำไรมันไม่มีอ่ะดิ
จะได้บริโภคแต่ว่าของจริง
มันเสียค่าถุงอ่ะ
เออมัน
ใช่ไหม
ไม่สามารถขายแบบแมสได้อย่างนั้นนะมัน
แต่กูว่าแบบนั้นแม่งก็ไม่มีใครซื้อหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันแพงกว่านี่เปล่าแพงเพราะแพ็กเกจจริงเปล่า ซื้อฟิตเวย์มาลองไหม
แพ็กเกจจิ้งเหมือนนี่นะเหมือนขนมอีเกีย
packaging เหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนกูเอากระดาษห่อฟอยล์บางๆมา
บัวไทย
แต่กูว่า texture มันดูดีนะมันก็ไม่แย่แค่มันไม่ใช่ผิวมันอะ
เตะได้แม่นๆหน่อยก็เ
ในสัญลักษณ์ฮาลาล
เออไหนไมเมดนี้ไหนฮาลาน
เฮ้ยหลอกลวงประชาชน นี่ป่ะ
มีไฟแล้วอ่ะ
ไหนฮาลาน
อ้าวผมกินสลามอ่ะเอาไงกินไปแล้วอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
อิสลามเชี่ยอะไรอย่าโม
ต้องทำเตาวัด
เดี๋ยวคนใน TikTok เขามั่วเดี๋ยวเขาด่ากัน
ณัฐวุฒิทำไมยังไม่ละหมาด
เราตัดนี่กัน
แต่ปัก
ป้อม
เดี๋ยวช่องกูโดนแบนเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษครับพี่
เฮ้ยบ้าน
ก็ จบการรีวิวแค่นี้แหละอยากกินก็กิน มันแต่ไม่ต้องกินก็ได้ ถ้ารวยก็กินแต่ถ้าไม่รวยก็ไม่จำเป็นอ่ะ ซื้อมาลองเฉย
จริงซื้อแมรี่มาใช้ดีกว่า
ๆ
ดีอยู่ อะไร Going Merry
แล้วดูพี่ชายเขาทำอะไรกัน
เอาเลยนะไม่รับเลยนะ
คงต้องเอาไปทิ้งซะแล้ว
ผลรอบบอร์ด
แล้วก็อย่าลืมไปดูไลฟ์ไอดอลเต้น ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ เนี่ยดูไอดอล ก็จะติดตามช่องไหนก็ติดตามไม่บอก